สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภุสุขคนครับเหมือนกับผมครับ เบิ้ม ไชยา จันทรีนะพี่น้องโอ้มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง วันเสาร์วันหยุดครับของหน่วยงานเนาะพี่น้อง นี่ครับตำบักหุ่งครับลาบ ลาบเป็ดพี่น้องหน่อไม้ต้มครับ ผักมะเขือสลัดครับผักทั่ว พี่น้องว่า อืม มาต้มด้วย ครับตำบักหุ่งครับ อืม ขอโทษด้วยว่าพี่น้องครับ เสียงดังพี่น้องขวดน้ำตก โอ้ยพี่น้องใส่ใบลายรองข้องนะครับสด วันนี้มีแกงพี่น้อง เขือยังขาวอยู่ครับ ขอโทษขออภัยครับ เสียงรถเสียงล่างพี่น้อง เอา เรียวๆนะครับจัง มาตัดมาแต่งมันหลายหรอกพี่น้อง อืม ครับครับ ทอดกรอบทอดใกล้ ละลายมาท่านพี่น้อง กินซัมมี่พี่น้อง ดูครับ บายอ่ะ อืม เอา ตกเข้าไปพี่น้อง ปาดกันมาครับ <laughs> ตอนใหญ่หมดครับ สิ่งมันใหญ่ สีครับ มันก็ปนปลาไปครับ ปนปลาปนกบครับ ได้น้องทั้งอื่นครับบ้านผมมุกดาหารพี่น้อง ฝนตกครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ถึงตามพยากรณ์อากาศกับค่อย วันนั้นพุธครับพุธจีฮอนครับ ตั้งสิเบิดฝนครับ ดำหน้าแล้วครับฝนดีขนาด ตอนดำสีดำหน้านะครับ อืม หน้าก็เลยสูบหาสูบเอาครับ ครับ อืม แซ่บหลายพี่น้อง ในผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปของเบิ้ม ไชยา จันทรีฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับลงดูไซจังหวัดใดก็ฝากคอมเมนต์มาเลยพี่น้อง เบิ้มไชยา จันทรีก็จะ หาแนวแซ่บนะครับมาสู่พี่น้องกิน นะครับหาสู่แท้กินพี่น้อง อืม เอาส่งขอไปครับพี่น้อง ข้างจอด เป็นเฮียพี่น้อง อืม คำเขาอีกจะบากพี่น้องอืม อยากใส่มีดจังหน่อยด้วยครับ เป็นหน่อไม้นั่นแห้งแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ไล่ครับพี่น้องหน่อไม้ไผ่ปลาครับ ต้มนี่กรอบๆอืม แซ่บขนาดพี่น้องตำบักหุ่งครับ จะมีราคาเลยครับใส่กระบอกน้ำ มันมีมะเขือเทศมาเลยครับโอ้ หิวก็หิวไปแล้ว เลยว่าเอ้า เตรียมมาเตรียมแล้วครับ แรกจะไปหาของมันครบนะครับ อืม นะครับพี่น้อง กินเลยครับหน่อไม้ครับ เนี่ยไป เขาครับไม่ยังไม่เรา โอ้เขาซาปานเรือครับ อืม แซ่บครับ สำนีนะครับพี่น้องตำหุงเบิดต้องขอโทษขออภัยนะครับ อืม เบิดไปไม่ได้โอ้อิ่มแล้วครับ ลาบเป็ดเบิดนะครับตำหมูหมูร้านนะครับหน่อไม้เบิดไปสองหน่อครับ โอ้ใส่ตรงนี้ข้างครับ ผมจะได้ไม่ได้ครับ ผม ไชยาจันทรีครับต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่น้องสู่ทุกคนครับ กิริยาท่าทางนะครับในการกินบ่สุภาพประการใดแล้วมื้อนี้ก็บ่เบิดนำเด้อครับ นะก็ขอ ขอบคุณพ่อแม่น้องสู่ทุกคนครับที่คอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเบิ้ม ไชยาจันทรีมาโดยตลอดครับมื้อนี้เบิ้มไชยาที่ฝากพี่น้องนะครับมื้อหน้าหาหน้าแซ่บๆสุขีไหมครับสวัสดีครับ